สวัสดีวันนี้มาพบกับผม Woobin the foodie อีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างช่องคอมครับ ขั้นแรกกดไปตรงนี้นะขั้นที่สองเข้า YouTube ครับ รอโหลดแป๊บนึงนะ ขั้นที่สี่ ถ้าช่อง นั้นมีช่องอยู่แล้วก็ให้กดสลับบัญชีแล้วก็เลือกเป็นบัญชีอื่นนะ ขั้นที่ห้ากดไปที่โปรไฟล์เลยครับ แล้วจะมี เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวผม
บางคนเขาก็เป็น คือเขาก็ซื้อ
ถ้า ยังไม่มีช่องตรงนี้มันก็จะมีเขียนว่า สร้างช่องนะครับ แล้วก็ให้กดยืนยันไปครับ
ค่า
โอเคนะ
ได้
ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe กด ติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณ ไปวันนี้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย